ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ปีพ.ศ. 2515 วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั้นด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีการจัดสร้างกันมากมายหลายรุ่น ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ถ้าไม่นับรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินแล้ว พระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรได้รับความนิยมอย่างสูงอีกรุ่นหนึ่ง รองจากรุ่นแรกคือรุ่นปีพ.ศ. 2515 ด้วยเหตุที่สร้างคาบเกี่ยวระหว่างปีพ.ศ. 2514 กับปีพ.ศ. 2515 จึงได้มีการทำโค้ดวงกลมใต้เลขไทย 14 ถึง 15 ซึ่งวันนี้จะมาขอเล่าเรื่องเหรียญจอบใหญ่ปีพ.ศ. 2515 ซึ่งเหรียญนี้ปัจจุบันถนนราคาขยับขึ้นหลักแสนแล้วนะครับ พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 15 จัดสร้างโดยพระครูวิบูลธรรมเวทหรือหลวงพ่อเปลืองอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน ชื่อเต็มว่า วัดหิรัญญาราม ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร เพื่อสมนาคุณแก่ผู้ร่วมสมทบทุนสร้างโบสถ์หลังใหม่ และเป็นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาของวัดบางคลาน โดยสมเด็จพระวัลลัตวัดพระเชตุพนและพระวิสุทธิวงศาจารย์วัดสุทัศน์ ท่านได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับฝ่ายฆราวาสมีพลตำรวจเอกสง่ากิตติขจร รัฐมนตรีช่วยการต่างประเทศ เป็นประธานอุปถัมภ์และนายเผด็จจิลาภรณ์ประธานสภาจังหวัดพิจิตรเป็นประธานกรรมการอำนวยการสร้าง สุดท้ายได้อาจารย์เทพสาริกบุตรรับเป็นเจ้าพิธีครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินปี 15 จอบใหญ่นั้น องค์ที่สวยๆก็มีอยู่ ทั้งที่สร้างถึง 10,000 เหรียญให้บูชาสมัยนั้น เหรียญละ 25 บาทเท่านั้นเอง ในรายการจัดสร้างของวัด ระบุว่ามีการจัดสร้างรูปเหมือนบูชา 5 นิ้ว 1,000 องค์ บูชา 3 นิ้ว 1,000 องค์ พระเกร็ง100 องค์ รูปหลวงพ่อเงินทองคำหนัก 1 บาท เนื้ออัลปาก้า 5,000 องค์ เนื้อทองแดงผสมทองเหลือง 5,000 องค์ เหรียญปั๊มจอบใหญ่ 10,000 องค์ จอบเล็กอีก 10,000 องค์ เหรียญขวัญถุงกะไหล่ทอง และเหรียญเงินอย่างละ 5,000 เหรียญ เหรียญรูปไข่ ด้านหน้าหลวงพ่อเงิน ด้านหลังหลวงพ่อเปรื่องเนื้อทองคำหนัก 1 บาท และ 2 สลึง เนื้ออัลปาก้า ทองแดง รวมอีก 10,000 เหรียญ นอกจากนี้ก็ยังมีแหวนผ้ายันแผ่นโลหะ พระเนื้อดินพิมพ์พระเจ้า5 พระองค์ ซึ่งบางส่วนให้บูชา บางส่วนบรรจุกุเจดีย์วัดบางคลาน เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ปี 15 เป็นเหรียญปิ่มเนื้อทองเหลืองกระไหลทอง ด้านหน้าช่างแกะเป็นรูปหลวงพ่อเงินคมชัด ขอบข้างเป็น2 ชั้น มีเม็ดไข่ปลาเหมือนเหรียญรูปหล่อรุ่นแรก หูในตัวใส่ห่วงต่างหาก มีอักษรด้านล่างว่าหลวงพ่อเงิน เป็นเส้นเอ็นเอ็น ส่วนด้านหลังเป็นยันน้ำเต้า ด้านบนเป็นตัวอุณาโลมและยันตัวนะ ประกอบด้วยตัวอักษรโค้งด้านล่างว่าหลวงพ่อเงิน 2515 ผิวเหรียญแห้งตึง ด้านหน้าบนผิวแผ่นสังคติ ด้านบนใกล้กับหัวไหล่จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งกระจายอยู่ทั่วไป เหมือนกับพื้นเหรียญที่มีกระไหล่จางๆ จะมีเส้นประกายเกิดจากการปั๊มเหรียญ ข้างหูขวาติดกับเส้นขอบในจะมีเม็ดไข่ปลาปรากฏอยู่มองเห็นได้ชัดเจนมาก หลวงพ่อเงินได้สร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลไว้มากมาย ซึ่งล้วนทรงพุทธคุณเป็นเลิศปรากฏ ทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและโชคลาภ ผู้มีไว้ครอบครองต่างหวงแหน ปัจจุบันจึงหาได้ยากยิ่งและมีค่านิยมสูงขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้า คลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ